คุณเชื่อไหม ในสงครามเวียดนามมีทหารอเมริกันหันปืนใส่นายตัวเองมากกว่า 800 ครั้ง ปรากฏการณ์นี้ถูกเรียกว่า Fragging มาจากคำว่า fragmentation grenade หรือระเบิดสังหารบุคคล เพราะวิธีที่ทหารบางคนใช้เล่นงานผู้บังคับบัญชา คือโยนระเบิดใส่ห้องพัก หรือหันปืนจัดการนายโดยตรง ระหว่างปี 1969 ถึงปี 1972 มีคดีลักษณะนี้ถูกบันทึกไว้มากกว่า 800 คดี บางครั้งผู้บังคับบัญชาถูกเล่นงานจนเสียชีวิตจริง บางครั้งเป็นเพียงความพยายาม แต่ทุกครั้งสะท้อนถึงรอยร้าวภายในกองทัพ ทำไมลูกน้องถึงทำร้ายนาย เพราะถูกบังคับให้ออกลาดตระเวนเสี่ยงตายโดยไม่จำเป็น เพราะความตึงเครียดเรื่องเชื้อชาติและการเมือง และเพราะหลายคนหมดศรัทธาในสงครามที่ไม่อยากสู้ Fragging กลายเป็นฝันร้ายของกองทัพสหรัฐ จนบางนายไม่กล้าออกคำสั่งเสี่ยงตาย เพราะรู้ว่าอาจถูกลูกน้องเล่นงานกลับ นี่คือด้านมืดอีกด้านของสงครามเวียดนาม สงครามที่ไม่ได้ทำร้ายแค่ในสนามรบ แต่ยังทำลายความไว้วางใจ ระหว่างนายกับลูกน้อง จนแทบไม่เหลือ และเมื่อข่าวของ Fragging แพร่สะพัด มันไม่เพียงสร้างความหวาดกลัวในสนามรบ แต่มันยังสะท้อนถึงความสิ้นศรัทธาของทหารชั้นผู้น้อย ต่อสงครามที่พวกเขามองว่าไร้ความหมาย นี่ไม่ใช่แค่ตัวเลขในสถิติ แต่มันคือหลักฐานว่ากองทัพสหรัฐในสงครามเวียดนามกำลังแตกสลายจากภายในตัวเอง